งานพี่มีงานว่ะต้องรีบเล่นหน่อย รีบเล่น ตอบสาม เฮ้ยคนละเจอละ โอเค ตายสอง บิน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 หัว
สอง
อีกตัวหนึ่งเออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
นิกกี้ไหนว่างไหม
เดี๋ยวพี่จะไปแล้วเดี๋ยวพี่จะไปแล้วจบเกมนี้ มาแทนพี่เลย
จบแล้ว เอาจบแล้ว
ไป เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
ลง ลงไปอย่าไปยอมมัน ตายซะ
อะไรวะเนี่ยลงจากรถไม่ได้
ไปกดโดนเล็งเหรอ60 คนไปดีกว่า เกมนี้ตกที่สูงไม่เลื่อนไม่ลดด้วยโคตรดีเฮ้ยข้างหน้า แมปมันกว้างขนาดแบบ หากันไม่เจอขนาดเร็ววะพี่งงมากเลย60-50 คนเนี่ย
เอ้ยน่ะน่ะน่ะมีคนวิ่ง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Marking target location.
น็อก
Marking target location.
ซ้ายซ้ายซ้าย ตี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 ระวัง ตัวนั้นจะน็อกแล้วตัวที่เสือขับไปตรงนั้นจะน็อกแล้ว น็อก เออต้องขับหาอย่างงี้ว่ะเฮ้ยยังไม่จบ มีคนยิงมีคนยิง ไกลๆ เนี่ยวะมองไม่เห็นอะ อ๋อนี่ไง อยู่หลังไอ้นี่นะระวัง หนีไปไกลเลยว่ะ
บินบิน
คิดว่ารอดเหรอ ไม่รอดนะครับ เฮ้ยพันท้ายสไนเล่นสไนดีกว่า
นะมันขึ้นรถไม่ได้
เอาทำไม
อ้าวเชี่ยตัวใหญ่ขึ้นรถไม่ได้อีก
ทำไมเสือมันตัวใหญ่
แล้วมันนานด้วยเรื่องอะมา
ไปเลยนะไปเลยไปเลย
เอาทำไมมันตัวใหญ่อ่ะ
กินเห็ดด้วยถ้ากินเห็ดแล้วมันจะตัวใหญ่มันมาริโอ
อ๋อ
แอบไปแวะมาริโอแป๊บหนึ่งไอเกมหาเนี่ยเอ้ยมีคนข้างหน้า
เอ้ย
ชนดิชนดิ ตายไปนั่นอ่ะ โอ้ยูมิจัดเรียบอะครับ
นู่นมีคนเดินอยู่คนนึง
ไหน น็อกดาวน็อกดาว มีปะวะมันน่าจะตีหนึ่ง
แล้วหมดแล้ว
มันน่าจะตีหนึ่งหรือเปล่า โอเค ไปดีกว่าต่อ นี่ไง UFO เสือไงสองลำแล้วเนาะโอ้โห โอ้ของดีอะครับ ของดีของดี
อ้าว
ไปแล้วนะน้องเจอกัน
ครับขับสิ
ได้กี่คน
พี่ดูข้าง
มันน่าได้คนเดียว
ก็นั่งได้สองคนสองคนสองคน
มัน นั่งได้สองเหรอเอาบีมาขึ้น
อ้าว
เฮ้ยคน
โอ้โหเกาะเป็นลิงเลย
มาขึ้นคนนึง เก็บเสร็จแล้วขึ้นมา
เอาไปนะ
โอ้โห
โอ้โหเกาะก็ยังดีวะอย่างน้อยก็ได้ไปด้วยกัน
มันล้ำเหลือเกิน
ไปหาตีนครับ โอ้เจ๋งว่ะบอกเลยวันนี้โคตรเจ๋งอ่ะ
เหมือนจิ้งจกนะ
ชอบ
UFO อะ
ก็กล่องของขวัญของดีไว้อันเนี้ย ลงไปเอาเลย ฟ้ายิงกล่องฟ้า ยิงกล่องเอาของ ให้ยิงกล่อง จะท่ายากไปไหนเนี่ย โอ้ ยิงกล่องจะดึงสลิงใส่กล่องอีก คนเราเอง เล่นท่ายาก มีคนยิง
อ๋อไม่มียูนิคอร์น
มีคนยิงมีคนยิงมีคนยิงเสือตรงพี่ตีหนึ่ง
Marking target location.
ตีหนึ่ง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 ทุกคน
น้าไม่ทำงานเหรอ
ทำดิ
<laughs>
เกลียด
ทำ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 
เกลียดตัวเองมากเลยเกาะ
ตีหนึ่งตีหนึ่งตี
ทำทำทำใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนนะ
เกลียดตัวเองเวลาเกาะ UFO อะ
นี่เรา
ไม่เห็นตัวเลยเนี่ย
น็อกหนึ่ง
โอ้ย
ตายหมด
ยังเดือดเลยเหรอ
ตายหมดตายหมดตายหมด
บียิงมันข้างล่างเห็นปะ
ฟ้าเดี๋ยวพี่ขับ UFO ตามนะ
ยิงไม่ได้
พี่ขับ UFO ตาม เดี๋ยวมีคนขโมย UFO เราจะเดี๋ยวจะเซ็ง เดี๋ยวโดนฟ้าเก็บหมดอะครับน้องครับ โอ้โหของจริง มีคูณอะไรพี่อยากได้คูณมากกว่า3
ไป
ไม่มี เสียใจ คูณ2นี่ก็คูณ2
กดบินตลอดเลย
ไปดีกว่า ไปวิ ไป อะไรของเขาเนี่ย ไปพระ หาตีนต่อเร็ว เรารีบ15 คนเอง
แดงแล้ว
ไอ้คน ตาย ถังน้ำมันปะวะ ถังน้ำมันครับ ไม่ใช่ไม่มี
เอาโอเค
วงแคบจัดเลยอะ
UFO นะ เอ้ยใครรถ
มารถมารถมารถ
เฮ้ยรถ
รถโอ้ยรถชน
น็อกสอง
ย้ำมันย้ำมัน
น็อกหมดน็อกหมด
เข้ามาทำไมไอ้สอง
เข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จดิวะ เหมือนมามอบตัว
ขับรถ
เข้ามามอบตัวเฉย
ไอ้ดอก
มันเหลืออีก4 คนอะ ไปดูกัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหน
Spot an enemy.
โอเค
คนนะ
หลังต้นไม้เลยเหรอ
ได้นะ
น็อก หัวแตก
แตก
เหลืออีกปะเนี่ยเหลืออีก2 คน วงบีบโถ่ วงแรงด้วย อ้าว อ้าว
แตก
โดนวงแตกซะงั้น ดีละ นี่ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ UFO ผมว่ามันก็โกโกงดีนะ มันเร็วอ่ะ มันเร็วแล้วก็ขับอ้อมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ นั่นแหละก็สนุกดี ถือเป็นสีสันทุกคนของเกมนะ มันมีไม่เหมือน PUBG ไง บางอย่าง ก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผม ในการทำคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็ผมยังพยายามจะ stream ด้วยนะ ทุกคนก็แวะมาดูกันได้นะ เวลาเล่นสดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายาม stream วัน จันทร์อังคารแล้วก็พฤหัสศุกร์นะทุกคน ตั้งแต่2ทุ่มไปนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้แล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ